あのわがごさほしい強い。
โอ้โห แม่งเข้ามากี่รอบกี่รอบเห็นหน้านี้ ไม่ได้เห็นมาเป็นปีแล้ว เข้ามากี่รอบกี่รอบ แม่งก็ยังหล่อเท่อยู่ดีโหแม่งเหล่ท่อสุดๆอ้าวล่ะครับ ตอนนี้เรามาอยู่กับเกมที่ผมไม่ได้อ่านมาเป็นปีแล้วนะซึ่งนั่นก็คือเกม Slendytubbies ภาค 4414 ลบ 4414 บวก 3 นั่นเองนะอ้าวล่ะผม เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะเกมนี้มันมีโหมดตอนกลางวันปกติมันจะมีแต่ตอนคืนกับ ตอนเช้าใช่ไหมนี่มีตอนกลางวันมาเพิ่มโอเคผมคงไม่ได้แตะเกมนี้มานานฝีมืออาจจะตกไปบ้างนะผมนะ โอเคด่าน The Dream ยังไงผมก็จะไม่เล่นในด่านเวนนี่แน่นอนอ้าวล่ะโหมดที่ผมเลือกผมขอเลือกเป็นโหมด Survivor กันละกันนะเพื่อความมันสำหรับคนไม่กลัวผีนะผมนะ ซึ่งถามว่าผมกลัวผีไหมกลัว อ้าวล่ะสำหรับด่านที่ผมเลือกก็คือด่านโรงงานผลิตคัสตาร์ดหรือ Custard Factory ในโหมดตอนกลางวันนะนะอ้าวล่ะตอนนี้เรามีปืนอยู่นะครับนะ มีปืนพกอยู่หนึ่งกระบอกแล้วก็มีโง่ๆหนึ่งเล่มนะครับนะ จะไว้ฆ่าผีสำหรับจุดตรงนี้นะครับนะที่เป็นจุดขาวๆเนี่ยก็คือ จุดที่เฮลิคอปเตอร์จะมานะครับนะ ถ้าเกิดเฮลิคอปเตอร์มาเราสามารถซื้อของได้ ซึ่งเราจะต้องฆ่าผีเพื่อเอาเงินนะคุณผู้ชม โอเค แล้วตอนนี้มันอยู่ไหน โอ้โห แต่จะว่าไปนะ ด่านมันสวยอยู่นะคุณผู้ชม ไม่ค่อยได้เล่นตอนกลางวันเพราะตอนกลางวันเพิ่งอัปเดตมา โอ้หวัดดี ยิงหัวแตกอึ้งนั่นแหละ RIP โอ้ very easy แม่งโคตรกระจอกเลยนะโอ้ยเวทที่มัน บอยแบนด์ฮะบอยแบนด์บอยแบนด์บอยแบนด์ใช่ไหมไอ้เวนผมลอง wave 2 wave 3อยู่นะครับนะ มันจะมีเพลงแบบติดลิขสิทธิ์มา โอ้ยเวนโอ้โหท่านผู้ชมคือผมเกือบโดนเครื่องบินทับหัวตายนั่นน่ะอ้าวล่ะผมจะเติมกระสุนกับเพิ่มเลือดเนาะซึ่งตอนนี้ผมจะต้องเพิ่มเลือดราคา 64 โอเค ก็ถือว่าถูกอยู่นะคุณผู้ชม เรื่องจริงเว้ย Slendytubbies ถ้าเกิดเล่นโหมดแบบเอาชีวิตรอดคนเดียวมันไม่ค่อยมันต้องมีเพื่อนเว้ยมันถึงจะเหล่ท่อ โอเค ตอนนี้ผมจะรอเวลาให้เครื่องบินนี่มันไปก่อนนะ ผมถึงจะสามารถเล่น wave ต่อไปได้ โอเค โดยรวมแล้วเกมนี้เหมือน Soul OPS เวอร์ชันอัปเกรดให้มันแบบภาพเหล่ท่อกว่าเดิม เออ เพลงติดลิขสิทธิ์มาแล้วเว้ยคุณผู้ชม ล่ะอยู่ไหนเอ่ยพวก Newborn แล้วก็ Newborn 2.0 หน้าโง่ อึ้งหัวแตก โอ้สามตัว triple เอ้ย ไม่โดนหนึ่งดอก triple โอเค triple ได้ครับผม โอเค Newborn 2.0 นะครับนะ มันมาแล้ว แล้วมันก็วิ่งค่อนข้างเฮ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนเอ้ย มึงอย่าทำเพื่อนกูอย่าทำเพื่อนกูเอ้ย what เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเมื่อกี้ผมโดนยิง ผมยิงโดนหัวมันแต่ทำไมมันถึงไม่ตายโอ้โห แล้วดู เพื่อนผมแม่งเกิดมาได้ไม่นานแม่งก็จะ เออ โอเค หมดสักที โอเคครับ จุดสีขาวอยู่ที่เดิมแสดงว่าเฮลิคอปเตอร์จะโผล่มาตรงนี้ ซึ่งผมจะต้องเสียตังค์ในการเติมเลือด very sad เฮ้ยเพื่อนระวังหัวระวังหัว โอเค ผมมีเงินอยู่500มันนะผมจะซื้ออะไรวะ V261 อะอยู่ไหน อ๋อเนี่ยอยู่นี่ผมจำได้ครับผมนะว่าบอสเนี่ยมันจะมาใน wave 4เนาะซึ่งผมจะเอาปืนนี่แหละเตรียมในการฆ่ามันโอ้ดูสิดูได้เลยครับคุณผู้ชมมีคนจอยมาเพิ่มแล้วนะฮะ โอ้โหแม่งดูท่าตายมึงไม่ต้อง advance ในการตายขนาดนั้นก็ได้มึงไม่ต้องจำเป็นที่ต้องแบบมึงไม่จำเป็นที่ต้องแบบกระโดดตีลังกากลับหลังตายอย่างงี้มันก็ไม่ใช่นะ จะว่าไปทำไมเพื่อนแต่ละคนของผมมันกระจอกจังวะเนี่ยโอเคผมไม่อยากผมไม่ว่ามันก็ได้เพราะตรงนี้แม่งเยอะจริง โอเคผมจะระวังตัวที่มันยิง rocket แบบยิงจรวดได้นะซึ่งน่าจะมาใน wave 4ไม่ก็ wave 5นั่นแหละ พวกนายไม่ต้องห่วงเว้ยตูเล่น Slendytubbies มา 2-3 ปีแล้วไม่ต้องห่วงว่ากูจะแพ้ เอาจริงนะคุณผู้ชมไอ้พวกนี้นะว่ากระจอกมากถ้ามันเข้าถึงตัวผมไม่ได้อะเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ผมยิงโดนได้ไงว่าไกลขนาดนั้นอะ แม่งโคตรกากเดี๋ยวก่อน <laughs> ท่านผู้ชมดูนี่ดิไอ้ภาพนี้แม่งเหมาะกับการเอามาทำปกคลิปมากแม่งนอนทับไข่เดี๋ยว Rocket Guy มาผมในตัวที่มันยิงจรวดได้ที่ผมเกลียดอะแม่งมาแล้วโอเคผมยิงมันทิ้งก่อน อึ้งอึ้ง ยิงโดนอะโอ้แม่งโคตรเหล่ท่อเลยโอ้โหกระสุน reload แป๊บนึงอึ้ง อึ้งแล้วก็นี่อึ้งอึ้ง แมงมุมสไปเดอร์แมนเดี๋ยว ตะกี้ปืนผมแม่งยิงทะลุไปโดนตัวหลัง <laughs> แทนที่แม่งจะโดนตัวหน้าอึ้งโอเคเรียบร้อยแล้วผมจะยิง2รอบทำไมวะนั่นอะ โอ้ท่านผู้ชมดูนั่นสิบอสเกิดแล้วไอ้จุดสีแดงๆอันนั้นก็คือบอสนะบอสเกิดอ้าว no ยิงยีโอไม่นะมันปล่อยพลังคลื่นตูดใส่ผมแล้วเดี๋ยวไม่ใช่ โอ้โหแม่งอย่างเยอะ เดี๋ยวใจเย็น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 เดี๋ยวกูช็อตกัน โอ้เลือดผมลดแบบรัวๆลดแบบ extreme เดี๋ยวกูยิงนิ้วยิงอ๋อ no reload run โอ้แม่งงัว teleport ไปอีกหวัดดี นายช่วยตัวยิงหน่อยดิ ผมพยายามยิงหัวแล้วแม่งว่าวด้วย epic สุดโอเคไม่เป็นไรตอนนี้เหลือแค่บอสตัวเดียวแล้วนะผมจะลุมยิงมันอย่างน่าสงสาร no อย่าหายไปทางตู้ <coughs> แม่งผมจะตายเพราะไอ้เนี่ยผมจะไม่ตายเพราะไอ้บอสเหม็นๆเน่าๆเนี่ยแหละ ทุกคนแม่งช่วยกันยิงหน่อยเดอย่าให้กูยิงคนเดียวล่ะผมจะเอา shotgun โอ้โหมันปล่อยพลังขึ้นตูดมาอีกแล้ว เอ stop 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 นี่คือเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นแหละ โอ้ยคิดว่าหล่อเท่มากเลยกูทุบหนึ่งทีจะทุบอีกทุบอีก <laughs> โอเคเราไปดีกว่านะ จะว่าไปผมจะซื้ออะไรดีวะ <laughs> ผมจะซื้ออะไรดีวะ ของเติมกระสุนก่อนนะแล้วก็ฮิวเลือดไปด้วยนะครับนะใครมายืนอยู่หน้าผมวะเนี่ยโอเคแล้วก็ เดี๋ยวผมเก็บตังค์ซื้อAK ไม่ก็ MK16 นะแล้วมึงยืนเต้นอะไรเนี่ยเต้นเบรกแดนด้วย จะว่าไปหัวฟักทองที่มึงมาจากฮาโลวีนปีไหนวะเนี่ย1999เหรอวะ สำหรับ wave 5ก็ไม่มีอะไรมากนะแค่พวกลูกกระจอกเป็นเน่าๆพวกนี้มันจะ มีเยอะกว่าเดิมแค่นั้นแหละครับผมนะ ตายซะแม่งจริงๆกูเข้าอีกแล้วเนี่ยโอ้ย Rocket Guy อีกแล้ว Rocket Guy ใช่ไหมแป๊บหนึ่ง อาชิบ shotgun อ้าวโอ้โหโดนกลางอากาศได้ไงวะอุตส่าห์กระโดดแล้วอีสไปเดอร์แมนอะฮะสไปเดอร์แมนอะ shotgun ที่แม่งแรงแรงแบบแรงจริง เพื่อนมึงสู้ก่อนนี่มึงอย่าเพิ่งยืนเต้นในเวน ผมเพื่อนผมจะแม่งจะตายแล้วคนหนึ่ง น่าล่ะโอเคมีพวกนี้อยู่หนึ่งตัวปึ๊บปึ๊บเนี่ยแม่งว่าวอีกแล้วเนี่ยไม่รู้เป็นไรตายสักที โอเคครับผมเดี๋ยวผมช่วยยิงเดี๋ยวอย่าเข้าข้างหลังอย่าเข้าข้างหลังไอโหกว่าแม่งจะยิงได้ตัวหนึ่งในเวน ผมจะซื้อเป็นMK16 ก็แล้วกันนะเป็นปืนแบบยิงด้วยลูกกระสุนทั่วไปที่บอกเลยนะว่าแรงที่สุดในเกมแน่อย่างหล่อแท้เลยซูมได้ด้วยอุ้ยเมื่อกี้เกือบตกถ้าตกตายนี่แม่งฮาเลยที่จริงไม่ฮาแม่งน่าจะเครียดมากกว่า โอเค wave 6แล้วนะ93ตัว โอเคมาเลยพวกกระจอกโอ้ข้างหลังข้างหลังข้างหลังเหรอ ตายให้หมดเลยสไปเดอร์แมนแถวนี้แม่งก็เยอะเหลือเกินเนาะ ยิงทิ้งแม่งยิงทิ้งกระสุนไอ้ปืนเวียนนี่ค่อนข้างที่ โอ้โหอะไรนักหนาวะเนี่ยแม่งยิงแบบกันเป็น combo เลยยิง อึ่งอึ่งอึ่งแม่งไม่โดนสักตัวเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้เห็นหลอดเลือดไหมผมยิงโดนยิงดิ Rocket Guy Rocket Guy เรียบร้อยครับตอนนี้ Rocket Guy มันแตกไปแล้วยิงต่อยิงต่อ โอเคมาตายหมดตายอึ้งอึ้งนั่นแหละหนึ่งตัวสองตัว สามตัว สี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวประมาณ7ตัวนะครับนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะสอยเรียงตัวแล้วก็แล้วกันนะเข้ามาดิเดี๋ยวสอยทิ้งเรียงตัวเลย โอเคตอนนั้นมี Enderman นะผมแล้วตอนนี้แม่งก็ตายหาไปแล้วหนึ่งนะเนื่องจากรัศมีปืนผมแม่งไกลเกิน ก็ยังดีนะคุณผู้ชมที่เกมนี้มันไม่ spam rocket เยอะไม่งั้นผมจะเกลียดเกมนี้ไปเลยเอาจริง จากที่โอ้เรียบร้อยมาเป็นบอยแบนด์อย่างนี้ก็ตายเรียบสิครับ รออะไร XD Enderman มา Enderman มาผมไม่กลัวเดี๋ยวผมยิงแม่งทิ้ง โอเค easy แกเห็นเงาผมแม่งก็รู้แล้วว่าแม่งอยู่ตรงไหนเอาจริงนะในเกมมองง่ายนะแต่ในกล้องเดี๋ยวผมคิดว่ามันน่าจะมองยากนะ อ้าวล่ะอยู่ที่ไหนเอ่ยตัวต่อไปโอเคครับผมบอสเกิดแล้วนะเอ้ยเดี๋ยวเอ้ย กูแตก ไอ้บอสเวนี่ทำไมมันเดินต้วมเตี้ยมจังวะเนี่ยถามจริง สู้หน่อยเด้ เออนั่นแหละเพื่อนยิงมันเออนั่นแหละแล้วเงินผมก็หาย very sad
3, 2, 1, go!
อ้าวเราไว้ทับบี้นายเล่นอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อน นายทำให้เราตายใช่ไหม ได้เลยงั้นขอใช้ Uno Reverse Card หน่อยก็แล้วกันเองนั่นแหละที่จะตายไปเลยพวกร้อนหน้าโง่ทั้งหลาย ปิวปิวปิวโอ้โหเนี่ยแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเลือดมันก็ลดไปแบบเป็นน้ำแล้วเนี่ยเออเลือดมันก็เป็นน้ำเหมือนกันว่าเออช่างมันเถอะโอเคผมตอนนี้มีทั้ง RPG เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ข้างหลังผม เดี๋ยวมันใช้ skill โอ้โหตายเป็นเกลือดโอ้โห พวกร้อนนี่คือแบบโง่แบบโง่มากๆครับนะมันจะเดินเข้าไปใกล้ทำไงวะน่ะ แทนจะหนีเออแล้วผมเผลอยิงพวกตัวเองตายเออโทษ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 หยุด stop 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 ตายไปอีกหนึ่งเอ้ยนายช่วยเราก่อนขอ reload ก่อนนายอย่าเพิ่งนายอย่าเพิ่งตายนายอย่าเพิ่งตายเออนั่นแหละยิงมันเอะ โอ้ ลูกน้องผมเป็นกระจอกกันหมดเลยใช่ไหมเนี่ยโอเคผมจัดการเองก็ได้มาดิกูไม่ โอ้โห เดี๋ยวเลือดผมเหลือศูนย์ฮาวฮาวยิงยิงยิงตายสักทีตายสักทีตายสักทีเวนตายสักทีตายสักทีเออนั่นแหละหน้าขมำไปเลยเออบอกเลยนะว่า easy จริง easy ฆ่าตัวตายตามมันโถ แล้วไหนๆก็ไหนๆแล้วผมขอ ทำการไอ้นี่หน่อยนะผมขอรีวิวตัวละคร Guardian Tubby หรือ White Tubby ก่อนนะว่ามันเป็นยังไงนะ สำหรับ White Tubby ก็ความเร็วในการวิ่งก็ไม่เท่าไหร่นะครับนะ สำหรับท่าแรกนะมันก็คือการตบปกตินะครับนะซึ่งก็แรงใช้ได้นะครับนะเรามาที่ skill กันบ้างนะครับนะกด Q ให้เป็นการใช้ Dark Shot นะครับนะ What <laughs> ช่างมันเถอะล่ะอีก skill นึงนะ Dark Spike นะจะเป็นการเสกหนามแบบเมื่อกี้นั่นเองนะหนามนี่คือจะเป็นการโจมตีหนึ่งรอบและระเบิดก็จะเป็นการโจมตีอีกหนึ่งรอบนั่นเอง ต่อไปนะ Dark Blade skill นี่คือแบบโคตรอลังการโอ้ย แล้วแม่งไม่โดน โอ้ One Punch Man อึ้ง โอ้ยไม่ไหวแล้ว เออโอเคตายสักทีปะโถเอาล่ะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะถ้าเกิดท่านผู้ชมอยากให้ผมมาเล่น Slendytubbies อีกเนี่ยก็เดี๋ยวผมมาเล่นให้นะผมนะสำหรับวันนี้ยังไม่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ต่อไปต้องทำคลิปประวัติอีกใช่ไหม